วันนี้เราลองมาดูกันครับห้าสัญญาณนะครับที่ผู้ชายเขาไม่ชัดเจนกับคุณหรือบางทีอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้นะนะครับและสถานะนี้ไม่มีวันจะเลื่อนขึ้นไปได้ด้วยนะครับ หนึ่งคุณคบกับเขาไม่มีพันธะคุยกันนะครับคุยกันไปเรื่อยๆหลายเดือนเข้านะครับแล้วก็เรียกว่าบางทีก็แชทกันทั้งวี่ทั้งวันแบบนี้แต่ครับต่างคนต่างยังไม่มีพันธะต่อกันคือคุณไม่มีสิทธิ์ในตัวเขาเขาก็บอกว่าเขาไม่มีสิทธิ์ในตัวคุณนะครับแต่เอาเอาเข้าจริงช่วงแรกๆเนี่ยความสัมพันธ์ในอาทิตย์สองอาทิตย์แรกใช่นะครับต่างคนยังเป็นช่วงศึกษาดูใจแต่ถ้ามันนานเข้านานๆเข้านานๆเข้าเนี่ยคุณต้องติ๊กไว้ก่อน red flag อย่างเช่น สามสี่ เดือนแล้ว ห้าหก เดือนแล้วนี่ข้อแรกเอ๊ะโดนหรือเปล่าวะแล้วมาดูข้อต่อไปครับข้อที่สองครับเขาพยายามจะกล่อมคุณว่าความสัมพันธ์นี้ไม่มีใครผูกมัดกับใครนะ อ่านะฮะอาจจะเป็นบอกช่วงนี้เขายังเพิ่งเลิกกับแฟนเก่ามายังไม่อยากผูกมัดกับใครช่วงนี้งานการเขายังไม่ค่อยดีเขายังไม่อยากผูกมัดใครอะไรไม่รู้แหละนะฮะแต่ไปหมดข้ออ้าง แต่สุดท้าย มาจบด้วยคำว่าไม่อยากผูกมัดอันนี้เป็นข้อที่สองนะครับข้อที่สามครับคบกันไปสักพักหนึ่งมีอะไรกันได้อ๋อนะอันนี้แหละเป็นอีกหนึ่งข้อนะครับผู้หญิงก็จะเริ่มงงนะครับการมีอะไรกันก็นะอย่างว่านะครับอาจจะไปเที่ยวไปฝูงชวนไปต่างจังหวัดต่างจังหวัดอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็เผลอเลยพวกพระเกิดเหตุการณ์เหล่านี้ขึ้นเลยนะครับแล้วก็ไม่พูดอะไร นะฮะไม่พูดอะไรนะครับปล่อยเลยตามเลยไปเฉยๆทำทุกอย่างเหมือนเดิมอันนี้คือข้อสามข้อที่สี่ครับอันนี้ผู้หญิงงงมากเขาทำทุกอย่างเหมือนแฟนเลยนะคะอ๋อแน่นอนนะฮะสถานะไม่ชัดเจนเนี่ยเป็นสถานะที่เขาไม่ให้สถานะคุณแล้วก็ไม่จับคุณผูกมัดและก็ไม่เรียกว่าให้คุณไปผูกมัดชีวิตเขาแต่เขาสามารถทำทุกอย่างเหมือนแฟนได้ มันจะไปยากอะไรอ่ะไปเดินจับมือผู้หญิงยากตรงไหนพาผู้หญิงไปกินข้าวดูหนังยากตรงไหนนะฮะไปไปถึงพาไปต่างจังหวัดมีอะไรกันนู่นนี่นั่นยากตรงไหนนะฮะของโปรดทั้งนั้นเลยของผู้ชายแต่ ของแสลงของผู้ชายคืออะไรพันธะนะครับเขาไม่ให้และข้อที่ห้าข้อสุดท้ายเขายังโอเพนนะยังคุยกับคนนั้นคนนี้อยู่นะยังมีน้องคนนั้นทักมาน้องสาวยังมีคนนี้ทักมาเพื่อนนะครับยังมีคนนั้นคนนี้อยู่ในนั้นนี่เล่น Tinder ด้วยอะไรด้วยนะครับเพราะอะไรเขาต้องการโชว์ให้คุณเห็นว่าเขาไม่อยากผูกมัดแต่เขาอยากอยู่ในสถานะแค่แบบนี้นะครับดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไปตกอยู่ในสถานการณ์แบบนี้นะครับครบห้าข้อรวมถึงว่าเขาก็ยังเลิกคุยกับคนอื่นแล้วเขาแถมยังบอกคุณด้วยนะคุณก็มีสิทธิศึกษาคนอื่นเขาไม่ได้เขาไม่ได้ใจแคบเขาไม่ได้กักบางคนก็แหมทำเป็นพ่อพระใจกว้างแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ครับเขาแค่ต้องการสถานะที่ไม่ชัดเจนนะครับเพื่อจะมีอะไรกับคุณเฉยๆ คำถามต่อไปที่ผู้หญิงมักจะถามก็คือว่าแล้วสถานะนี้จะเลื่อนขึ้นไปเป็นแฟนตัวจริงได้ไหมผมตอบเลยว่าไม่ได้หรือว่ายากมากนะครับเพราะว่าอะไรเขาไม่ได้ตั้งใจเอาคุณเป็นตัวจริงตั้งแต่ต้น นะครับความสัมพันธ์ที่ดีมันจะพัฒนาไปเรื่อยๆเป็นกราฟขึ้นแบบนี้เพียงแต่เขามาใช้ช่วงเวลาแล้วก็เสพสุขอยู่กับเวลาตรงนี้โดยที่นะครับอย่างที่บอกของชอบทำหมดของแสลงห้ามเข้าอ่าพวกพันธะพวกผูกมัดต้องมีห้ามมีคนอื่นเขาไม่เขาไม่ยอมนะครับของแสลงห้ามเข้ามานะแต่ของชอบนะพาคุณไปเที่ยวไปกินข้าวมีอะไรกันเขาทำหมดนะครับถ้าเกิดตกอยู่แบบนี้แล้วอยู่ดีจะเลื่อนไปทำไมนะครับเพราะว่าถ้าเกิดเลื่อนไปเป็นแฟนปุ๊บเขาต้องไปทำของแสลงทั้งหมดเลยโดยที่ เขาได้ทุกอย่างไป หมดแล้วนะฮะ ดังนั้นนะครับการที่ใครที่ไปตกอยู่ในหลุมตรงนี้จะออกยากมากนะครับดังนั้นทางที่ดีอย่าเอาตัวเข้าไปในหลุมนี้เด็ดขาดเราต้องอ่านคนให้ออกและดูคนให้เป็นนะครับถ้าเกิดอยากศึกษาเรื่องนี้ทักเข้ามาใน clubgig คอร์ส New You คอร์สเดียวช่วยคุณได้คุณจะอ่านคุณออกและดูคนเป็นนะครับและรู้ว่าใครเข้ามาเล่นเกมกับคุณใครจะเข้ามาไม่ชัดเจนกับคุณแล้วคุณจะไม่มีวันตกลงไปในหลุมพวกนี้อีกเลย